สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นพระหมายเลขห้านะครับที่ประกวดมาตรฐาน พี ซี เอ ของมูลนิธิพลังบุญนะครับต้องบอกว่าเนื้อที่ท่านจะได้ชมเนี่ยเป็นเนื้อดำนะครับซึ่งเป็นเนื้อแรกๆที่ผมทำและพิมพ์พระยังอยู่ในกลุ่มพิมพ์พระสุโขทัยแบบสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับซึ่งมีพุทธศิลป์ที่สวยงามแล้วเราดูติดต่อกันมาแล้วเนี่ยถึงสององค์นะครับเดี๋ยวองค์นี้ก็ไปชมแต่ว่าเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อหนึกแกร่งแบบดำนะครับถ้าขาวก็เป็นปูนเพชรเลยนะครับเดี๋ยวชมได้ครับ สำหรับองค์นี้นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพุทธศิลป์เนี่ยเป็นสุโขทัยกำแพงเพชรชัดเจนนะครับ หนึ่งคือใบหน้าเสี้ยมนะครับแล้วก็ซุ้มเนี่ยทะลุแบบพาดนะครับ ซุ้มนี่ค่อนข้างบางนะครับลายเส้นมากนะครับซึ่งเนี่ยเราจะบอกเลยว่าพระองค์นี้เนี่ยอยู่ในช่วงปีสองสี่หนึ่งหนึ่งถึงสองสี่หนึ่งห้านะครับเดี๋ยวจะบอกเพราะอะไรนะครับเย็บซุ้มเอียงนะครับอกผายแบบมีร่องสังคตินะครับแข้งสันชัดนะครับส่วนฐานเขียงก็เป็นไปตามมาตรฐานนะครับก็คือด้านซ้ายเฉียงขึ้นเล็กน้อยนะครับมีร่องรางน้ำตื้นๆนะครับกรอบกระจกนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นแบบลึกหรือว่าเป็นแบบปกตินะครับ องค์พระนะครับหนึ่งใบหน้าเสี้ยมนะครับ องค์ขาวมีโรยตลอดนะครับบริเวณ เกศนะครับเรารูปดูครับว่าผ้าซุ้มหน่อยนะครับเป็นแบบผ้าซุ้มนะครับ อกนะครับผายผอม มีร่องสังคติชัดเจนครับแข้งสันองค์นี้ค่อนข้างจะชัดนะครับ นูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ ฐานเขียงนะครับ มวลสารมีอยู่เยอะครับมี คราบของปูนขาวเนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับที่ผสม ส่วนด้านหลังนะครับเรารู้เลยว่าเป็นพระแบบหนึกแกร่งหนึ่งผิวมันเงานะครับ แล้วก็มีลักษณะผิวสังขยาอยู่ให้เห็นนะครับ นี่นะครับ เป็นร่องรอยต่างๆชัดเจนมากนะครับถ้าขาวเนี่ยองค์นี้จะเป็นลักษณะแบบปูนเพชรเลยนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อดำนะครับส่วนจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือกรอบเส้นด้ายครับ จะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อเกินขึ้นมาเนี่ยเป็นเส้นๆนี้ จะมีในพระกลุ่มพิมพ์เส้นด้ายด้วยซึ่งเป็นยุคปลายแล้วนะครับเราดูแต่ว่าองค์นี้ก็มีเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเป็นรายละเอียดของการแกะแม่พิมพ์นะครับที่ มีความสวยงามส่วนจุดขาวๆเนี่ยมีกระจายอยู่เต็มองค์นะครับ นี้เรามาดูกันนะครับ ผิวเนี่ยจะพบว่านะครับมีมวลสารประกอบอยู่ครบมีทั้งผงพิเศษทั้งห้านะครับมีกลุ่มพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับและใบหน้าเนี่ยครับใบหน้าเสียมนะครับ เป็นแบบสุโขทัยกำแพงเพชรเห็นไหมอกผายนะครับหอมนะครับในส่วนของตัวร่องได้ชัดเจนผิวของพระนะครับมีลักษณะของผลึกนะครับ ที่เป็นลักษณะของกลุ่มที่เป็นแคลไซต์ไม่ได้บอกอายุนะครับแต่บอกสำหรับพระกลุ่มที่เป็นพิมพ์นี้ถ้าองค์นี้เนื้อขาวจะเป็นแบบปูนเพชรเลยนะครับเห็นว่าเป็นเนื้อดำนั้นดำมีหลายเนื้อนะครับหนึกนุ่มก็มีนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับเรียกว่าบริเวณข้างสันที่บอกนะครับเป็นข้อเท้าซ้ายอยู่เหนือเข่าขวากลุ่มนี้เป็นกลุ่มแพงเพชรนะครับแล้วก็มวลสารมีกระจายอยู่เต็มองค์ครับนะครับ เนี่ยนะครับ ขาวก็จะเป็น ลักษณะของผงวิเศษทั้งห้าอิทธิเจตินิเสมหาราชพุทธคุณปัทมังนะครับ นี่ก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ มี อยู่ซึ่งเวลาดูนะครับก็จะมีลักษณะเงามันจะไม่ได้ลักษณะแห้งนะครับ ที่เป็นลักษณะเหมือนอิฐที่แตกใหม่จะไม่เจอนะครับ วงแขนเรียวเล็กนะครับและนี่เราก็พบในส่วนของหินดินหยกเขียวนะครับส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีกลุ่มที่เหมือนแป้งโรยพิมพ์ที่เขาเรียกในโบราณนั่นก็คือ กลุ่มที่เป็นกลุ่มปูนเปลือกหอยนะครับที่มี ส่วนที่เราเห็นลักษณะเนื้อขาวๆเงาๆเนี่ยจริงหลายท่านหรือ ประสบการณ์ที่ตรวจก็เป็นลักษณะเหมือนเนื้อผ้าสมเด็จนะครับที่แตกหักแล้วก็มีการนำมาผสมนะครับ นี้เรามาดูด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ซุ้มนะครับ ตรงเกตนะครับจะมีลักษณะผ้าซุ้มนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็จะเป็นลักษณะนูนขึ้นมานะครับแต่ที่ดูยากเพราะว่ามีตัวที่เป็นปูนขาวเนี่ยขึ้นมานะครับบริเวณองค์พระนะครับแล้วก็จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งที่บอกที่เจอในองค์นี้คือลักษณะกรอบเส้นด้ายเห็นไหมครับจะนูนขึ้นมาเนี่ยอันนี้คล้ายๆกับพิมพ์เส้นด้ายที่อยู่ในยุคปลายจริงๆนะครับ องค์นี้มีกรอบเส้นด้ายด้วยนะครับ นะครับนี่เป็นองค์ที่ห้านะที่ประกวดนะครับเป็นเนื้อดำนั้นกลุ่มเนื้อดำจะอยู่ด้วยกันนะครับและอย่างที่บอกทุกคลิปครับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับดูใต้คลิปมีลิงก์ในการประเมินนะครับท่านส่งผลการประเมินมามีผลต่อผู้ที่ส่งเข้าประกวดครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ